สวัสดีครับผมหมออุ๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศวันนี้เรามาอยู่กันที่ห้องแลบเพาะเลี้ยงตัวอ่อนของเรานะครับผมอยู่กับคุณติ๊กซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
ในกระบวนการเพาะเลี้ยงตัวอ่อนนะครับผมสิ่งสำคัญก็คือน้ำยาเลี้ยงตัวอ่อนนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยน้ำยาเพาะเลี้ยงตัวอ่อนหลังจากที่เราได้จากบริษัทมาแล้วนะครับผมบางครั้งเนี่ยความเป็นกรดเป็นด่างมันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงตัวอ่อนนะครับผมคุณติ๊กครับผมหลังจากที่เราได้น้ำยามาจากทางบริษัทแล้วเนี่ยเรามีตู้ที่แช่ธรรมดาหรือว่าเรามีตู้พิเศษอะไรไหมที่จะทำให้น้ำยาเพาะเลี้ยงของเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นมีความเป็นกรดเป็นด่างมีปริมาณออกซิเจนที่ดีขึ้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับน้ำยาเลี้ยงตัวอ่อนนะคะถือว่าเป็นหัวใจหลักของงานทางด้าน IVF เลยค่ะอาจารย์การที่เราจะได้ตัวอ่อนที่มีคุณภาพดีนั้นเราจะต้องมี การเก็บรักษาน้ำยาที่ถูกต้องค่ะอาจารย์ที่แลบเรานะคะเราก็จะใช้ ตู้เย็นที่พิเศษค่ะที่สามารถที่จะควบคุมความเป็นกรดด่างของน้ำยาโดยตู้เย็นของเรานะคะก็คือตู้ Hypoxy Cool ค่ะจะช่วยในการปรับเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนในน้ำยาค่ะอาจารย์เนื่องจากว่าในท่อนำไข่หรือเยื่อบุมดลูกเองนั้นจะมีค่าของเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนค่อนข้างต่ำนะคะอาจารย์ดังนั้นถ้าเรานำน้ำยาของเรามาปรับให้ระดับออกซิเจนต่ำลงก็จะช่วยในการที่จะสามารถเลี้ยงตัวอ่อนที่ได้คุณภาพดีค่ะ
ให้เหมาะสมเหมือนกับตัวอ่อนอยู่ในท้องแม่หรือว่าอยู่ในภาวะที่เหมาะสมของเขาใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ดังนั้นจะเห็นว่าการที่เรามีความใส่ใจมีความละเอียดอ่อนนะครับผมสำหรับน้ำยาเลี้ยงตัวอ่อนของเราก็จะทำให้ ผลลัพธ์ในการเลี้ยงตัวอ่อนของเราเนี่ยดีขึ้นเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ของผู้ใช้บริการของเรานะครับผม